สวัสดีครับ ชื่อพี่เก่งนะครับ เกษียณตัวเองตอนอายุ 48 ปีกลับมาอยู่บ้าน แน่นอนคนในครอบครัวเขาไม่เข้าใจหรอกคนแรกเลยแม่พี่เนี่ยคือปกตินะคนที่เขาต้องการให้ลูกหลานส่งลูกหลานเรียนน่ะ ความหวังเดียวของพ่อแม่ก็คือการให้ลูก มีงานการที่มั่นคง พี่ก็ใช้วิธีการแบบ เตรียมตัวล่วงหน้าเพื่อที่จะกลับมาอยู่บ้านให้ได้ ปัจจุบันก็ทำโฮมสเตย์เล็กๆกับร้านกาแฟเล็กๆอยู่กับบ้านนะ ก่อนหน้านี้พี่เป็นครูสอนวิชาดนตรีไทยในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่กับการเป็นครูเนี่ยประมาณ 18 ปี พี่เดินทางไปกลับจากที่บ้านพี่เนี่ยนะฮะใช้เวลาประมาณ 10 ปีที่พี่เดินทางไปกลับวันหนึ่งก็ใช้เวลาไป 2 ชั่วโมงกลับ 2 ชั่วโมง พออายุมันเริ่มมากขึ้นมันก็เลยรู้สึกว่ารักแท้แพ้ระยะทางอะนะฮะรักแท้เราไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายกับการสอนนะแต่เราเหนื่อยกับการเดินทางพี่ก็ตัดสินใจออกจากโรงเรียน สิ่งแรกที่พี่คิดจะทำก็คือสิ่งที่พี่มีอยู่แล้ว คือบ้านกิจการแรกเลยที่คิดในหัวก็คือทำโฮมสเตย์โดยใช้ที่อยู่อาศัยเรานี่แหละ จะพาไปดูส่วนของที่เป็นโฮมสเตย์นะครับ ตามมาเลย ข้างบนนี่ก็จะเป็นห้องนี้ห้องกลางใหญ่นี่ก็จะเป็นห้องเรียกว่าห้องเครื่องดนตรีนะครับเอาไว้สำหรับเรียนดนตรีหรือว่าเอาไว้สำหรับซ้อมดนตรี ส่วนทางด้าน นี้ก็จะเป็นห้องนอนนะห้องพัก ครับแล้วนี่ก็เป็นโซนของที่เรียกว่าร้านกาแฟนะฮะก็เป็นส่วนที่เราสร้างขึ้นมาจากเศษไม้ที่เราทำบ้านตอนนั้น มันก็จะเป็นสไตล์แบบวินเทจวินเทจนิดนึง แต่ว่าทุกอย่างก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดที่เป็นสินค้าเกี่ยวกับข้องกับกาแฟ ก่อนที่เราจะตัดสินใจออกเนี่ยเราต้องมีภาระให้น้อยที่สุดนี่เรื่องแรกเลยที่เราต้องคิดเยอะนะเพราะว่าหลังจากเราออกมาแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้ทิศทางว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย มันสามารถที่จะดูแลภาระพวกนี้ได้หรือเปล่า เรื่องที่2ก็คือการวางแผนเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ เราไม่มีส่วนที่เราได้ตรงนี้แล้ว เราก็ต้อง ลดค่าใช้จ่ายให้ได้ด้วย แล้วก็เรื่องความรู้ในเรื่องที่เราจะทำเราไม่ใช่คนที่รู้เรื่องการบริหารจัดการต่างๆ การโฆษณาหรือว่าการอะไรที่ต้องใช้เทคโนโลยีมันยากสำหรับคนวัยพี่มากเลยนะ มันก็เลยต้อง active ตัวเองในการศึกษาหาความรู้แล้วก็ประสบการณ์เพิ่มเติมเพื่อจะมารองรับอาชีพต่อไปที่เราจะไปทำ ความยากก็คือมันเป็นความใหม่ของอาชีพเราอะพี่ไม่ได้มาสายธุรกิจพี่ไม่ได้มาสายตรงเรื่องของการค้าขายแบบนี้การที่เราจะทำให้เป็นที่ยอมรับของลูกค้าต่างๆความเชื่อมั่น เรื่องนี้ยากในความยากของมันน่ะพี่ใช้ความกล้าของการหาประสบการณ์พี่ทำทุกอย่างที่คิดว่าพี่ทำได้เองทำเองได้พี่ลงมือเองหมดทุกอย่างที่ทำมันจะถูกบันทึกด้วย อันนี้ทำแล้วโอเคอันนี้ทำแล้วไม่โอเค แล้วต้องมาหาทางแก้ เรื่องนี้สำคัญมากเลยจะอยากเตือนกับคนที่แบบถ้าใครคิดจะทำอย่างพี่นะก็คือแบบจะออกจากเกษียณจะออกจากระบบก่อนวัยอันควรอะไรอย่างเงี้ยต้องเตรียมตัวดูว่ามีอะไรที่จะรองรับเราได้หรือเปล่าพี่ทำโมเดลของตัวเองในหัวไว้ว่า สถานที่นี้ มันต้องสามารถที่จะดูแลค่าใช้จ่ายของคนในบ้านได้แล้วก็ดูแลค่าใช้จ่ายของตัวมันเองได้สร้างโมเดลของเราเพื่อพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดเพิ่มรายได้ไม่ได้ต้องลดค่าใช้จ่ายให้ได้ เราได้เวลากลับคืนมาที่เราจะต้องเอาไปแบบอยู่ในหน้าที่การงานที่เราถูกบังคับให้อยู่ในกรอบอยู่ในเวลาเนี้ย เราได้ความสุขกลับคืนมาเราได้ อิสระกลับคืนมาแต่มันต้องแลกด้วยสวัสดิการที่เราเคยมี มันแลกกับรายได้ที่เราได้แน่นอนแลกกับสังคม ที่เราเคยอยู่ซึ่งมันต่างกันโดยสิ้นเชิง